มื้อนี้เอื้อยสิพาเฮ็ดเมนูแซ่บๆ ในหม้อทอดจ้า พุ้นน่ะ เห็นบ่ ชีสยืด เอาเห็ดออรินจินี่มาแทงเป็นฮูกลางๆ ด้วยหลอด หลอดชานมไข่มุกเฮานี่ล่ะจ้า เป็นฮูวงๆ เลย แล้วก็หั่นมอสซาเรลลาชีสลงไป เสียบเข้าไปข้างใน พันรอบด้วยหมูสามชั้นตามนี้จ้ะ แล้วก็ซอสหม่าล่าผสมกับผงหม่าล่าจ้ะ เอามาทาเคลือบเห็ดให้ทั่วเลยเด้อ และหม้อทอดที่เอื้อยใช้มื้อนี้ หม้อทอดของไฮเออร์ ควบคุมง่ายด้วยปุ่มหมุนคู่ ตั้งอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำ โตหม้อเคลือบสารกันติด ซ่อยให้อาหารบ่ติดตะแกรงแล้วก็ล้างง่าย ขนาดความจุ 4.5 ลิตร ใช้ได้บ้านหนึ่งก็ประมาณ 3-5 คนจ้ะ ระบบทำความร้อนด้วยคลื่นแสง 1,100 วัตต์ ระบบลมหมุนเวียน 360 องศา ฝาแก้วแบบใสเปิดได้ เห็นอาหารได้ชัดเจนยามเฮาย่าง ย่างไปจนหมูจนเห็ดสุกก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยแล้ว เห็ดพันสามชั้นไส้ชีส เฮ็ดกินเองได้ง่ายๆ แค่มีหม้อทอดไฮเออร์ติดบ้านไว้ แล้วก็สวบเข้าไป แซ่บจัดจ้าน ถูกใจ อร่อย เวรี่กู๊ด